สวัสดีครับ วันนี้ลุงอิดมาถ่าย ให้ดูว่า หญ้านรกจักรพรรดินะครับ ส่วนหญ้าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนี่อายุเท่าๆกันนี่ นะครับ หลังจากตัด อันนี้เป็นต่อสองแล้วนะครับ ตัดไปได้ ประมาณ1 เดือน อันนี้คือ นรกจักรพรรดินะครับ ก็ นี่ฮะจะให้เห็น นี่ครับ เดี๋ยวใช้กรรไกรชี้เลยเนี่ย รอยตัดนะครับนี่รอยตัด นะครับรอยตัด ก็ตัดให้จ้ำนะครับ ส่วนนี้ก็ ให้เป็นปุ๋ยไป อันนี้นะฮะนี่1 เดือนของเขา ก็ พูดง่ายๆก็คือ ให้วัว ตัดให้วัวกินได้เลยนะครับ อันนี้คือนรกจักรพรรดินะครับ ส่วนอันนี้นี่ เหลืองๆนี่นะครับ อันนี้เป็น ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ ก็ มีปุ๋ยอยู่ในตัวของมันนะฮะ เห็นไหมใบเยอะแยะ ใบเยอะครับซุปเปอร์ลีฟนะครับ นะฮะ เนี่ย ก็ ตัดต่ำเหมือนกันนะครับ นะฮะ ดู ก็สูง เมตรกว่าเหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่า ท้ายเขื่อนนี่ เขาจะอวบอ่อนนะครับ นะฮะ ผมจับนี่อ่อนเลย ส่วนนี่ฮะ นรกจักรพรรดินี่เขายังแข็ง แข็งนะครับ แต่ก็เขียว ใบของเขานี่จะ เขียวมากส่วนอันนี้นี่ จะ เขียวเหลืองแล้วก็โน้มลงมานะครับ อันนี้คือ ท้ายเขื่อนนะครับ <coughs> ก็ เดือนหนึ่งก็นี่ฮะ กำลังเหมาะ ถ้าตัดให้วัวเนี่ยโอ้ อร่อยเลยเลยครับ <coughs> เดี๋ยวมาลองมาดูฝั่งนี้ นี่ฮะ เอาก้านออกเห็น ให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ฮะ รอยตัดต่ำขนาดนี้นะฮะนี่ฮะ เขาก็ แตกหน่อออกมาอีก นะครับ ท้ายเขื่อน นะครับ บางคนก็เรียกว่าซุปเปอร์ลีฟนี่ ลุงอิดเรียกแต่ท้ายเขื่อนนี่นะครับ เพราะว่า ปลูกครั้งแรกสุดเนี่ย เขาไปทดลอง ไปปลูกที่ ท้ายเขื่อน เขื่อนจริงๆนะครับ เขื่อนกั้นน้ำนะ ตรงที่ไม่มีน้ำนะครับดูซิว่า มันจะคงทนไหมกลับกลายเป็นว่าทนครับ แข็งแรง <coughs> เพิ่ง ตัด วัชพืชไปนะครับ ก็ยังว่าและ เครื่องตัดหญ้ามันก็ นะฮะ คือถ้าเป็นที่ ราบธรรมดาไม่มี ต้นพันธุ์หญ้าอยู่นี่ผมก็จะตัดได้เรียบนะครับ <coughs> มาดูตรงนี้ชัดๆอีกทีนะครับ <coughs> เนี่ย ครับ สวยงามทั้งคู่นะครับ นี่ฮะ ก็นี่เดือนหนึ่งนะฮะ ใบจุดๆนี่เป็น ธรรมชาติของเขานะครับตอนเล็กนะนี่ฮะ ตอนเล็กๆเขายังใบจุดๆอยู่ ก็พวกเชื้อราพวกอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่พอโตเขาแล้วเนี่ย พ้น ไกล พื้นผิวดินไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ ไม่มี เชื้อราขึ้น เป็นธรรมชาติของเขานะครับตอนเล็กๆนะครับ อันนี้คือท้า นรกจักรพรรดิกับ ท้ายเขื่อนนะครับ ต่างกันครับ สูงเมตรกว่าๆเหมือนกัน นะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ เห็นก็ไม่ได้แล้วครับต้อง ทำความสะอาด นี่นะครับ พวกนี้นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับนี่ เขาเป็นปุ๋ยครับนี่เปื่อยแล้วนี่นะครับเปื่อยแล้วเป็นปุ๋ย อย่างดีครับ ลุงอิดไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย นะครับหลังจากรู้วิธีรู้สูตรแล้ว หลังจากตัดเสร็จก็พวกท่อนพวกอะไร ที่เราไม่เอานะครับก็ปล่อยเป็นปุ๋ยไปเห็นไหม เต็มไปหมดนะครับ ทำได้ประโยชน์อีกทีนึงนะฮะ นี่ครับ ก็เริ่มผุพังแล้ว เดี๋ยวก็ย่อยเป็นนี่ ผมจะให้ดูดิน นี่ครับ ดินดีครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้คือนรกจักรพรรดิครับ นะครับ สวยงาม ยังไงก็ อย่าลืม กดติดตามนะครับแล้วก็ต้องการท่อนพันธุ์ก็ กดมาเลยครับเบอร์โทร 0812049151 นะครับ 0812049151 โทรมานะได้ นะครับ ก็ นี่ฮะ ลุงอิดก็ เช้าขึ้นมา มีอยู่ 2-3 อย่างหนึ่ง ตัดท่อนพันหญ้า ส่งลูกค้านะครับ 2ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับจัดวัชพืชนะครับ 3ก็เดินดู พันไม้ในสวนนะครับ ดู ความเจริญเติบโตความสวยงามของเขา นะครับ เมื่อก่อนปลูกกล้วยนะครับตรงนี้ ดินเลยสวย นะฮะ นี่ฮะ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ สวยงาม ครับยังไงก็อย่าลืม โทรสั่งท่อนพันนะครับทั้งนรกจักรพรรดิและท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับท่อนละ1 บาทนะครับ ที่เบอร์โทร 0812049151 0812049151 ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ